ทะเลไทยยังมีลมหายใจ ล่าสุดทีมนักวิจัยทางทะเลจากศูนย์ศึกษาและวิจัยอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ 5 จังหวัดนครศรีธรรมราช เผยข่าวดีพบสัตว์ทะเลหายากถึง 3 ชนิด ระหว่างปฏิบัติการสำรวจในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง และหาดขนอม หมู่เกาะทะเลใต้นั่นเองครับ การสำรวจในครั้งนี้นะครับใช้ทั้งเทคนิคทางเรือ และการถ่ายภาพด้วยโดรนครับช่วยให้นักวิจัยสามารถเก็บข้อมูลได้แบบไม่ต้องรบกวนสัตว์ และผลลัพธ์เนี่ยก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าสัตว์ทั้ง 3 ตัวจะมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ชนิดแรกที่พบได้ครับคือโลมาอิรวดี ประมาณ 5-7 ตัวเลยนะครับใกล้เกาะนกตะเภาโลมาชนิดนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าโลมาหน้าตาน่ารักคิคุครับแต่หายากสุดๆ เพราะจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองและติดบัญชีใกล้สูญพันธุ์ของ IUCN อีกด้วยครับ ลักษณะเด่นของมันเนี่ยคือไม่มีจะงอยปากแบบโลมาทั่วไปนะครับใบหน้าทรงกลมคล้ายลูกบอลครับเป็นโลมาน้ำกร่อยที่พบได้เฉพาะในบางพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้นเอง ถัดมาครับในวันที่ 29 เมษายน 2568 ทีมนักวิจัยเนี่ยยังพบกับโลมาปากขวดถึง 9 ตัวครับใกล้หมู่เกาะว่าวมีทั้งแม่ลูกอยู่ในฝูงครับและยังโชว์พฤติกรรมสุดน่ารัก ทั้งกระโดดตีหางและยกหัวขึ้นดูสภาพแวดล้อมครับโลมาปากขวดเนี่ยเป็นโลมาที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันบ่อยนะครับทั้งในหนังทั้งในสวนสัตว์มีกันเยอะแยะครับแต่การเจอในธรรมชาติโดยแบบเฉพาะฝูงอย่างนี้นะครับนับว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นประทับใจมากๆนะถึงจะไม่ใกล้สูญพันธุ์เท่าโลมาอิรวดีนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไทยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ และสัตว์ตัวสุดท้ายที่พบก็คือเต่าตนุครับว่ายน้ำอยู่บริเวณเดียวกันกับโลมาปากขวดนั่นเอง เต่าตนุนะครับถือเป็นเต่าทะเลชนิดสำคัญของไทยเลยก็ว่าได้ แต่กลับมีสถานะใกล้สูญพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆครับเพราะการสูญเสียแหล่งวางไข่และติดกับดักเครื่องมือประมงครับเต่าชนิดนี้นะครับกินพืชทะเลเป็นอาหารเป็นหลักครับช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศทางทะเลได้เป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้ บอกเลยว่าการพบเจอสัตว์ทะเลทั้ง 3 ตัวนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องโชคดีอย่างเดียว แต่นักทีมวิจัยนะครับยังเก็บข้อมูลสิ่งแวดล้อมโดยรอบอีกด้วยครับทั้งอุณหภูมิความเค็มของน้ำความลึกและค่าออกซิเจนในน้ำครับเพื่อนำมาวิเคราะห์พื้นที่ที่เหมาะสม ต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ทุกตัวที่เจอ พื้นที่ที่พบสัตว์ทะเลหายากเนี่ยอยู่ห่างจากชายฝั่งประมาณ 11.1 ถึง 51.2 กิโลเมตรครับคลื่นลมสงบเหมาะต่อการสำรวจ ทั้งหมดนี้นะครับถูกบันทึกไว้ในฐานข้อมูล พร้อมนำไปวิเคราะห์อัตลักษณ์รายตัวผ่านภาพถ่าย เพื่อใช้ติดตามประชากรในระยะยาวได้อีกด้วยครับ ข่าวดีนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการทำงานเชิงอนุรักษ์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะการมีทีมวิจัยที่ไม่ย่อท้อต่อแดดคลื่นลมและเวลาครับ เพื่อเก็บข้อมูลให้เรารู้ว่าสัตว์ทะเลหายากยังคงอยู่ในประเทศไทยครับ และยังรอให้เรารักษาอยู่ทุกครั้งไป ทุกครั้งที่เราเห็นโลมาเต่าทะเลหรือสิ่งมีชีวิตหายากเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาพถ่ายสวยๆนะครับ แต่มันคือสัญญาณจากธรรมชาติว่ายังไม่สายถ้าเราจะรักษามันไว้
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย